เคสของน้องเป็นสิวฮอร์โมนเพราะน้องเพิ่งเริ่มอยู่มต้น เริ่มจะแตกหนุ่มแล้วเริ่มจะมีหนวดมีเคราแล้วก็เป็นสิวฮอร์โมน สิวฮอร์โมนนี้เราต้องรักษาตามอาการนะคะ เป็นสิวอักเสบก็ต้องรีบเอาหนองออก เป็นสิวอุดตันก็เคลียร์สิวอุดตันออก แล้วประคับประคองไม่ให้เป็นมากไปกว่านี้ พอระดับฮอร์โมนของน้องคงที่ขึ้นโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ เก้าถึงสิบ ปี หลังจากเราเริ่มเป็นวัยรุ่นนะคะ ผู้ชายก็เริ่มที่จะมีหนวดมีเคราประมาณอีก แปด เก้า สิบ ปีเนี่ยฮอร์โมนจะเริ่มคงที่น้องก็จะไม่ค่อยเป็นสิวแล้ว แต่ในระหว่างทางเราต้องประคองไม่ให้มันเป็นเยอะ เพราะถ้าเป็นเยอะมันจะทำให้เหลือรอยแผลเป็นแล้วก็หลุมสิว พอฮอร์โมนคงที่สิวหาย มันจะกลายเป็นหน้าลาย มีทั้งรอยดำรอยแดงและหลุมสิว เพราะฉะนั้นเป็นสิวเราก็ต้องรีบรักษา แล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าในช่วงที่เราเป็นฮอร์โมน มันยังมีโอกาสที่สิวจะขึ้นได้อีก แต่เรารู้แล้วว่าเราจะต้องจัดการสิวเม็ดนั้นยังไงให้หายเร็วที่สุด เพื่อไม่ให้เหลือรอยดำรอยแดงแล้วก็แผลเป็น พอเราเป็นวัยรุ่นหน้าเราก็จะใสทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นนะ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ ยี่สิบ ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจคลีโอเลยจ้า ระวังแบรนด์ลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ